ได้ยินข่าวว่ามันโอ้โหลมแรง อันนี้หายไปกี่ต้นนะครับ
ที่นี่บัตรบาทใน25
25 ต้น
ของผู้ใหญ่ดุกหนึ่งของผู้ใหญ่ดุกคนนั้นที่ว่างๆน่ะเขา70กว่าต้นน่ะ
โอ้โห
แต่ไม่โดนนะในแถวนี้ตรงนี้ก็หมดแปลงเลยเนี่ยโดนไปทุกเจ้า
อ๋อ เนี่ยครับอันนี้คือแต่ก็ค้ำอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม ค้ำไหมครับ
ข้ามมันก็ช่วยได้มั่งไม่มั่ง
ไม่ได้มั่งไม่ได้มั่ง
มันลมมันแรงเหลือเกิน
ลมแรง
มันเอาไม่อยู่แล้ว
ครับครับ
หน่อยทีว่ามันไม่ล่มมามันก็ ที่
เอ็นนะ
ก็ขาดยอดเหลือตะโคนน่ะ
โอ้มีขาดยอดด้วยเดี๋ยว
หมดไปครึ่งเลย
โอ้โหเนี่ยครับดู เนี่ยที่โล่งๆเนี่ยหายไป25ต้นเลยครับด้วยลมที่ค่อนข้างแรงมาก อย่างที่เราบอกไปว่า อย่างที่เราเคยแนะนำกันนะครับว่าสำหรับชาวสวนทุเรียนที่เริ่มปลูกใหม่นะครับเราก็จะเน้นทำไมให้แต่งกิ่งให้เร็วแล้วก็ จัดทรงกิ่งให้ไม่สูงมากนะครับชุดใหม่ๆที่เราดูแลกันเนี่ยก็จะสูงประมาณแค่4 เมตรครึ่ง5 เมตรครึ่งนะครับที่เพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ได้แนะนำกันบ่อยๆนะครับเพราะว่า1คือแต่งกิ่งโปร่งนะครับใบไม่หนาจนเกินไปก็ลดภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดลมหมุนลมพัดร่วงได้นะครับอย่างในที่นี้หายไป25ต้น แล้วก็แปลงข้างๆเมื่อกี้ของผู้ใหญ่นี่70ต้นนะครับก็เลยแบบโหเสียดายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงอย่างที่บอกนะครับคือถ้าทำทุเรียนรุ่นใหม่ๆนะครับเราก็จะเน้นว่าจัดทรงกิ่งให้เร็วนะครับแล้วก็ทำฉัตรสัก5ฉัตร6ฉัตร ก็จะสูงประมาณ4 เมตรครึ่ง5 เมตรเท่านั้นเอง นะครับก็จะลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลมที่มาแรงๆสูงๆได้อย่างที่เนี่ยครับบางต้นก็หักยอดขาดยอดไปเลยนะครับตัวนี้ก็แบ่งปันเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการตัดแต่งไม่ให้สูงจนเกินไปการดูแลก็จะง่ายนะครับฉีดยาฉีดปุ๋ยฉีดแมลงต่างๆก็จะง่ายนะครับอย่างนี้ถ้าสูงมากๆเห็นไหมครับด้านบนก็จะฉีดยาไม่ค่อยถึงเชื้อราก็จะมาจากด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ ทำลักษณะของการทำสมอบก เนี่ยที่แนะนำเลยนะครับหลายๆพื้นที่นะครับเขาก็จะมีการดึงเชือกในลักษณะแบบนี้นะครับบางที่ใช้สลิง นะครับแล้วก็คล้องไปที่ต้นเนี่ยบางทีเราก็จะใช้ในลักษณะของ สายท่อน้ำนะครับสายท่อน้ำที่เอาสลิงล้อมไปเนี่ยอันนี้ก็พยายามขึงกันไว้ นะครับก็ประยุกต์ได้นะครับอย่างนี้ก็ค้ำกันเองนะครับอันนี้ก็ต้นนี้มัดต้นนี้นะครับ หรือจะทำเป็นสมอบกอยู่บริเวณด้านล่างนะครับค้ำ3มุม4มุม เราก็ไม่ประมาทนะครับถึงแม้จะไม่สูงมากเราก็ไม่ประมาทเนี่ยอันนี้หักยอดไปเลย ต้นนี้หักยอดไปเลย นะครับก็แบ่งปันละกันนะครับอันนี้คือการ ป้องกันแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องลมที่มาแรงๆอย่างท่าใหม่เนี่ย ข่าวถ้าใครฟังปีที่ผ่านมาเนี่ยโหค่อนข้างเจ็บปวดเลยเพราะว่าเสียหายไปเยอะบางที่เนี่ยเหมาไว้150แล้วนะครับ ที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยเหมาไว้150แล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรล้มหมดเลยครับ เหลือแค่15 บาทต่อโลเท่านั้นเองไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นั่นก็คืออีกหนึ่งปัญหาสำหรับชาวสวนทุเรียนที่เป็นปัจจัยความเสี่ยงเราก็มาแนะนำแบ่งปันกันนะครับ บางที่นะครับก็ทำสมอบกฝังกระดินหรืออาจจะเป็น เสาปูนซีเมนต์เล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ อีกประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยครับการทำดึงไว้นะครับ3มุม4มุมเพราะไม้ค้ำเนี่ยบางทีก็ไม่อยู่ นะครับเวลาลมหมุนมาแรงๆจริงๆตรงนี้ก็ ถึงแม้จะไม่ได้ 100% ก็ยังลดความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยครับ มัดเชือกอย่างนี้เลย เนี่ยครับ ขึงไว้เลยครับที่ต้นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ ลักษณะของการทำสมอบกก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้เลยทำเป็นตัวสมอลักษณะแบบนี้ นะครับปักลงไปลึกๆเลยแล้วก็เนี่ยครับ ค้ำไว้กับต้น หนึ่งสมออาจจะได้2ต้น3ต้นในบริเวณใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้ก็ไว้เป็นแบ่งปันความรู้กันนิดนึง เนี่ยครับอันนี้ทำสมอบกเต็มเลยนะครับทุกเต็มพื้นที่เลย นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับทำทุเรียนอยู่ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอยู่จังหวัดไหนบ้างโตขนาดไหนแล้วแล้วก็ทำลูกหรือว่าลมมีปัญหากันไหมนะครับปีนี้ก็ลมแรงเหมือนกันนะครับ ที่ไปที่บ่อทองก็หักครึ่งเลยเหมือนกัน ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับท่านใดที่ทำทุเรียนก็ระมัดระวังเพราะว่ากว่าจะดูแลกันได้โอ้โหหลายปีครับกว่าจะได้ต้นขนาดนี้สุดท้ายลมมาทีเดียวก็เสียหายได้เลย ก็แนะนำทำในส่วนของสมอบกนะครับตั้งเอาไว้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เราเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม ติดตามได้ที่เพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8พูดคุยกันได้ครับกับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 ครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถที่จะแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมเราเจอกันในวิดีโอหน้าครับ